สวยเล่นรักด้วยยิ่ง ใจจริงอยู่ไหนหนอนาง ใจพี่นี่เปรียบรางรถบรรทุกลักหนาเต็มลักจนยางแม่แล่นลิ้วตะบึงคงไม่ถึงปลายทาง วิ่งบนถนนใจของนางใจก็ตลอดทาง ไม่ตรงได้รถพี่คงวิ่งหงายท้องคว่ำไป ด้วยใจยอดหญิงเร่รวน หญิงใดนะแม่ใจเจ้าตรง อยู่ดงเขาป่านาสวน จะยากจนของสิ่งเจริญก็ขอเชิญชวน บูชารักเจ้านานวลแม้จนสิ้นลม ไม่ขอหางขอตอบดวงใจมอบไปทุกอย่าง แทบนางจบสิ้นลมปราณ นาเอ้ยนาชีวิตข้าเป็นเจ้าคนเดียวแต่บัดนี้เมื่อแลเหลียวเห็นสายน้ำเชี่ยวท่วมลบกลบนา พระแม่โพธิ์ทก็ถูกกลบอยู่ใต้คงคา รวมทั้งต้นข้าวกล้าถูกน้ำพัดพาลงไปบาดาลนับปีทั้งปีมีหวังพี่พึ่งข้าวไหนนะบาบันไดแต่เดือนหน้าหวังขายข้าวกล้าไว้แต่งนางฟ้าดินมาเปียโรดเจ้ายักโลก คอยมัน เรื่องการมั่นไว้พี่นาต่อไป พี่เห็นจะต้องผิดสัญญาเป็นกระทินนานาพี่จะซื้อทองไงเพราะน้ำเหนือมันไหลบ่าไหลกลบพื้นนาพี่ลมจมไป นาข้าวกลายเป็นทะเลมองดูว่ามีกรรมหรือไรมาขายข้าวเอาเงินแต่งงานตั้งหลักปักฐานก็ไม่สนใจ ไว้ที่หน้าดีกว่านะน้องรถสายถ้อยทองที่น้องพูดไป ปีนี้นาร่มเหียนเทียนไม่ได้เข้าจากเตียนน้องคงเห็นใจคอยพี่ปีเดียวเท่านั้นคอยพี่ปีเดียวเท่านั้นจะพาน้องล่องสวรรค์เมืองฟ้าไผ่ ใจเอ้ยใจมันเป็นอะไรจึงเสียวเสพ เหมือนฟ้าแลบแลบแลบอยู่ในดวงรักษา ก็พี่เจ้าก็มีกูไม่กวงตัวพี่พี่ไม่ห่วงแต่ว่าหัวใจ มันเสียว ผู้หญิงตั้งหลายละต้องการคนเดียวหรือ ผู้หญิงก็ไม่เยอะมาแย่งแฟนผมคนเดียวผมรักผมก็หวงใครกวงผมต้องคิด ผมรักจริงชีวิตไม่ได้คิดใครของเกี่ยวใจน้องไม่สำคัญตัวน้องมือหันเป็นเสียวเสียวคิดไปใจจริงเสียวมันมีเข็นเสียบอยู่ใน ตัว พอเคล้าเข้า พออย่าลืมเนาะพออย่าลืมเนาะ พี่หนาวไหม